ไปแล้วครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ อิงนา วันนี้ผมจะมาทดลองใช้ขวานในการตัดต้นไม้นะครับซึ่งตรงนี้หลังจากที่เมื่อวานตัดต้นไม้ไปประมาณ 4-5 ต้นนะครับก็คือต้นใหญ่เลยนะต้นเท่าขาเลยนะครับต้นสักแล้วก็ต้นไม้สามหมูตัวนี้ก็นี่นะครับประมาณคืบหนึ่งนะนี่คือต้นสักนะ1ต้นแล้วก็ตรงนี้อีก นี่นะครับ ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะเท่านี้เลยครับ2ต้นนี่ ที่ตัดไปนะ แล้วก็ ต้นนี้ด้วยนะครับอันนี้คือต้นใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ครับ ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาตัดต้นนี้อีก นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ ก็ใหญ่พอสมควรนะใหญ่กว่าขานะครับตัวนี้ ปัญหาก็คือว่าเวลาใช้ขวานตัดต้นไม้เข้าไปนะครับ ไม้เนื้อแข็งนะ ขวานเนี่ยนะครับมันจะถอนออกคือด้ามมันจะหลุดนั่นเอง ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการนี่ ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ผมนำเอาตรงขวานตรงนี้ครับไปเจาะรูเลยนะเจาะให้ทะลุเหล็กแล้วก็ใช้ตะปูเกลียวนะครับสกรูเนี่ยขัน ล็อกเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วย เนื่องจากว่าเหล็กตรงนี้มันแข็งมากนะครับนี่ไอ้สกรูรูเล็กๆนะครับผมใช้สกรูตัวเล็กขันเข้าไปขันจนอัดแน่นแล้วก็หัวมันขาดไปเลยนะครับก็ดีเลยนะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการล็อกในตัวแต่ตรงนี้ใช้สกรูใหญ่นะครับ ตะปูเกลียวในตัวใหญ่หน่อยนึงแล้วก็ ด้านหัว ของขวานตรงนี้นะผมก็เจาะรูหน่อยนึงแล้วก็ใช้สกรูยิงอัดเลยนะตะปูเกลียวเนี่ยยาวขนาด1 นิ้วนะเจาะลึกเข้าไปเลย นี่เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดอีกนะครับเดี๋ยวไปลองตัดดูนะครับว่ามันจะเป็นปัญหาด้ามหลุดอีกหรือไม่นี่นะครับครับผมก็ต้นนี้นะค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับต้นนี้ นี่ ขึ้นดูจากข้างบนนะ สูงมากนะครับเกือบ20 เมตรนั่นแหละต้นนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นขวานหนองบัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โดยส่วนตัวถือว่าชอบมากเลยนะขวานหนองบัวเนี่ยครับนี่ ความคมนี่คือตัดเข้าดีมากเลยครับ นี่ แล้วครับ นี่นะครับก็ต้นไม้ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันนะ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับความสูงของหัวขวานเนี่ย ประมาณ 5.7 นิ้วนะครับนี่2เท่าก็คือก็ประมาณ 11 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าต้นใหญ่ ตรงนี้นะครับโดยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยขวานหนองบัวนะที่ผมใช้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับความกว้างคมนี่นะครับ กว้างประมาณ 3.5 นิ้วหรือว่า9 เซนติเมตร ความสูงของหัวขวานตรงนี้ นะครับก็ 5.7 นิ้วนะครับความยาวด้ามนี่ 14 นิ้ว ต้องบอกเลยท่านผู้ชมเลยนะครับว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาหรือว่าการโปรโมทสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับสำหรับขวานหนองบัวแล้วก็ใช้งานได้ดี ซึ่งขวานก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับก็ถ้าซื้อขวานที่สวยๆงามๆมาเนี่ยผมก็ไม่กล้าเอามาใช้เท่าไหร่ตรงนี้มีจุดเดียวนะครับหัวขวานนะไม่ว่าเราจะซื้อขวานดีแค่ไหนมาที่ผลิตในบ้านเรานะครับเวลาตัดไม้เนื้อแข็งเนี่ยใช้งานเป็นนานๆมันมีโอกาสอยู่แล้วนะด้ามที่มันจะหลุดนะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ซื้อขวานมาแล้วก็ใช้งานหนักนะครับผมแนะนำเลย ให้เจาะนะครับใช้ดอกสว่านนี่เจาะ แล้วก็ใช้สกรูหรือว่าตะปูนะครับตอกลิ่มเลยนี่นะครับล็อกไว้เลยนะ ไม่มีโอกาสหลุดแน่นอนครับครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ชอบใช้ขวานในการตัดไม้นะครับ ก็ลองนำเอาวิธีนี้ ไปใช้งานได้นะครับวิธีการ นะครับก็ ใช้สว่านคือตรงนี้ไม่ใช่ว่าเหล็กมันอ่อนนะเจาะยากนะครับผมซื้อดอกสว่านดอกใหม่มาเลย นะครับถ้าเป็นดอกเก่าๆเนี่ยไม่คมเนี่ยไม่เข้าเลยนะ เพราะว่าตรงนี้ทำจากเหล็กแหนบนะครับขวานหนองบัวตรงนี้ถือว่าชื่นชอบนะครับอันนี้เป็นด้ามไม้ประดู่ นี่นะครับ โอเคชอบมากเลยนี่ไม่มีการหลุดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม